วันนี้ชอบมากนะคะสำหรับ แฟนคลับคุณขิงมานี่เลยนะคะค่ะ ค่ะคุณขิงคะวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างสำหรับที่เยาวราชแตกไหมคะลุงตู่มาเยือนค่ะ
หายใจไม่ออกเลยครับ วันนี้ทุกคนกองเชียร์ลุงตู่เยอะมากทั้งสองข้างทางครับ นี่ไม่ได้บอกใครไว้ก่อนนะฮะ
ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าไว้ก่อน
มาแบบเซอร์ไพรส์ <laughs> แต่บรรยากาศดีครับคนเยอะเลยครับ
นี่ค่ะ
แฟนคลับผู้กองก็เยอะ
ใช่ค่ะแล้วในส่วนของเขตหนึ่งคุณพลัดอ่ะเราจะสามารถสู้กับเพื่อไทยที่เป็นแชมป์เก่าเขาอยู่พลังประชารัฐเก่านะคะแล้วก็เป็นเจ้าของพื้นที่ได้แค่ไหนมากน้อยแค่ไหนมั่นใจแค่ไหน
ก็ถ้าวัดจากปริมาณคนที่มาเชียร์ลุงตู่วันนี้ผมเชื่อว่าสู้ได้ครับยังมีพลังเงียบอีกเยอะนะครับที่ไม่ได้แสดงตัว ผมเชื่อว่าอีก20กว่าวันเนี่ยตัวผู้สมัครของเราทั่วกรุงเทพมหานครจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์มากที่สุดและจนถึงวันเลือกตั้งเนี่ยได้รับชัยชนะแน่นอนครับ
แล้วในเขต หนึ่งเนี่ยค่ะเยาวราชเราจะมีการสนับสนุนหรือมีการแบบ เรื่องของเน้นการท่องเที่ยวเชิงธุรกิจเศรษฐกิจอย่างนี้
จริงต้องบอกว่าผลงานของลุงตู่ในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางรถไฟฟ้านะครับเมื่อสักครู่เราผ่านมาก็จะเห็นริมคลองเนี่ยสะอาดขึ้นหมดมีการจัดระเบียบทุกอย่างดูสวยงามเรียบร้อยนะครับแล้วก็ช่วงโควิดก็เปิดประเทศนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากวันก่อนผมไปเดินบางลำพูเนี่ยก็มีโรงแรมขนาดเล็กโรงแรมบูติกซึ่งก็ได้รับความช่วยเหลือจากลุงตู่เหมือนกันนะครับในการออกคำสั่งเพื่อ แก้ไขผ่อนผันเรื่องของกฎหมายข้อจำกัดต่างๆจนตอนนี้ธุรกิจห้างร้านเปิดได้ตามปกติมีนักท่องเที่ยวเข้ามามีคนเข้ามาใช้บริการจำนวนมากก็ตอนนี้เศรษฐกิจก็เริ่มฟื้นนะครับเราเดินตลอดสองข้างทาง ก็จะเห็นว่ามีคนจำนวนมาก
สำหรับกทม33เขตมาถึงเกือบโค้งสุดท้ายแล้วคุณขิงเอกนัฏมั่นใจแค่ไหนคะ
มั่นใจครับแล้วอย่างที่ผมบอกเนี่ยคือผู้สมัครของเราคัดมาอย่างดีทุกคนก็ได้เสียสละ อาชีพของตัวเองทิ้งความสะดวกสบายออกมาเพื่อที่จะทำงานการเมืองนะครับกับพรรครวมไทยสร้างชาติกับลุงตู่ก็เราเดินให้เต็มที่ครับ มันความพยายามเป็นเรื่องของมนุษย์ส่วนความสำเร็จนี่ชะตาฟ้าลิขิต แต่ว่าบอกทุกคนแล้วจากนี้ไปเนี่ยเดินทุกวันทั้งวันเช้าสายบ่ายเย็นให้ขยันออกพื้นที่นะครับก็ผมตรวจเช็คเองทุกเช้าเนี่ยออกเดินหมด จากนี้ไปจะมีการเปิดเวทีย่อยตามพื้นที่ด้วยนะครับลุงตู่ก็จะตระเวนไปเวทีปราศรัยใหญ่ส่วนผมก็จะไปช่วยผู้สมัครในกรุงเทพนะครับก็เวียนไปเรื่อยๆคาด20กว่าวันเนี่ยผมมั่นใจว่าคะแนนมาแน่นอน
กระแสลุงตู่จะขึ้นมาไหมคะสำหรับ2สัปดาห์สุดท้าย
จริงๆก็ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมมั่นใจว่ายังมีคนที่รักลุงตู่อีกเยอะนะครับ ตอนนี้อาจจะไม่แสดงออกแต่เวลาเห็นลุงตู่นี่แสดงออกชัดเจนเลยฮะสองข้างทางเนี่ยแทบจะทุกร้านเลยไม่ใช่แค่ที่นี้ที่เดียวนะครับเมื่อสักครู่ไปเดินที่สวนลุมพินีคนที่มาใช้บริการออกกำลังกายที่สวนลุมก็มาเชียร์ลุงตู่เยอะวันก่อนไปเดินที่ตลาดบองมาเช่ไปเดินที่ตลาดอตก.จตุจักรนะครับก็ มีกองเชียร์มาจำนวนมากทุกที่เลยนะครับไปที่วัดขนาดไปที่วัด พิชัยญาติ วัดหงส์วัดระฆังที่วัดระฆังเนี่ยก็ไม่ได้บอกใครมาก่อนมีแฟนคลับลุงตู่มาจำนวนมากนะครับตัวผู้สมัครก็เดินดีผมเชื่อว่า อย่าไปสนใจเรื่องโพล สำคัญคือดู วันเลือกตั้งดีกว่านั่นคือโพลที่แม่นที่สุด
14 พฤษภาเราเชื่อว่าลุงตู่จะกลับมาเป็นนายก
กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งครับก็ต้องฝากทุกคนด้วย ต้องเลือกบัตรทั้ง2ใบ เลือกเบอร์22อย่างเดียวไม่พอนะครับนั่นคือสสบัญชีรายชื่อ แต่ต้องเลือกสสเขตด้วยนะครับครับ
ขอบคุณค่ะ ให้คุณเอกนัทได้พักผ่อนนิดนึงนะคะ เสียงหายนิดนึงนะคะค่ะ ค่ะถือว่าเป็นเสียงสดๆค่ะจากเลขาพรรคของเรานะคะรวมไทยสร้างชาติ
ก็นายกรัฐมนตรีกับทีมงานนะคะก็แวะพักรับประทานอาหารที่ร้านยูลูกชิ้นปลาเยาวราช ก็ถามว่านายกสั่งอะไรบอกว่านายกสั่งเกาเหลาเย็นตาโฟสองถ้วย นะส่วนท่านอื่นนี่ก็ ไม่ทราบ แล้วก็ตอนนี้กำลังรอว่าเดี๋ยวทานอาหารเสร็จแล้วนายกจะไปที่ไหนอยู่หน้าร้านยูลูกชิ้นปลาเยาวราชเนี่ยก็เต็มไปด้วยกองเชียร์แฟนคลับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ กองทัพสื่อมวลชนเต็มไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่ก็ยังมีบรรยากาศของแฟนคลับนะคะที่ยังรอ นายกลุงตู่นะคะแล้วก็คุณพีรพันธ์นะคะ รับประทานอาหารในร้านยูลูกชิ้นปลาเยาวราชค่ะ ซึ่งก็ถือว่ามีความคึกครื้นมากตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะที่สวนลุมพินีแล้วก็มาต่อที่ตลาดเยาวราชนะคะเส้นนี้ตลอดเส้นทางถือว่า แฟนคลับเยอะจริงๆนะคะแล้วก็ทั้งทุกรุ่นนะคะทุกรุ่นทุกอายุจริงๆนะคะ ค่ะ ขอสอบถามหน่อยนะคะอันนี้มาจากไหนกันบ้างคะมารอลุงตู่เหรอคะ
ค่ะ
ขอคุยหน่อยนะคะ
<laughs>
จากจังหวัด
เออฮะ
เดี๋ยวพี่ถามนะคะ
ค่ะ
วันนี้มาจากไหนกันคะทั้งคุณแม่เลยค่ะ
แม่ตอบ
ไกลไหมคะหนูตอบได้เลย
แม่ตอบแม่ตอบ
คะ
อุตรดิตถ์
อ๋ออุตรดิตถ์แล้วมาทำอะไรแถวเยาวราชคะ
มาเที่ยวค่ะ
อ๋อแล้วพอรู้ว่าลุงตู่มาก็เลยมารอ
ค่ะ
อ๋อทำไมถึงชอบลุงตู่คะวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นทำไมชอบลุงตู่คะ
ลุงตู่ลุงตู่เป็นคนดีค่ะ
อ๋อ มองจากไหนคะถึงว่าเป็นคนดีเราเห็นว่าการทำงานหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วในส่วนของเราชอบนโยบายอะไรบ้างคะ
<laughs> ชอบทุกข้อเลยค่ะ
อ๋อรถไฟฟ้าหรืออะไรที่พัฒนาใช่ไหมคะ ค่ะแล้วเรื่องของการศึกษาล่ะคะเป็นไง
ค่ะ เออก็ดีค่ะ โอ้ยขอ
ทางไหน
ขอบคุณนะคะ
ข้างหลังเหรอ
อ๋อ ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งนะคะสำหรับน้องวัยรุ่นจากอุตรดิตถ์ใช่ไหมคะ
ค่ะขณะนี้ชูวิทย์กำลังมา
อุตรดิตถ์ค่ะ
ชูวิทย์กำลังมาอยู่ข้างหลังนู้นนะ
เดี๋ยวรอคุณชูวิทย์มาเลยนะคะ
อยู่ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ค่ะไปรอได้เลยค่ะ
อ๋อตอนแรกจะไปที่โน่น
ค่ะ
อ๋อ ตอนแรกอย่างนี้ค่ะตอนแรกเนี่ยนายกอาจจะไปที่ร้านบะหมี่ขาวมังกรฟ้าชูวิทย์ไปดักรอที่โน่นปรากฏว่าไปดักรอนั่งรอนานไม่ไหวเลยเดินดุ่มไปเองเลย
ค่ะ อ๋อ ดีค่ะเดี๋ยวมาเจอ
ดีค่ะ
ลุงตู่เลยนะคะ
หมวยบอกดีค่ะสงครามกำลังจะเริ่มต้นไหนชูวิทย์อยู่ไหนชูวิทย์อยู่ไหน
<laughs> เคย
ไหนไหนไหนชูวิทย์อยู่ไหนชูวิทย์อยู่ไหน
อยู่ไหนคะ
ไหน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 
เพราะว่าเคยเจอกันแล้วหนึ่งรอบค่ะพี่ปองของสำหรับพี่ชูวิทย์กับพี่ตู่นะคะ
อันนั้น คุณหิมาลัยเป็นผู้ประสานงาน
ค่ะสำหรับครั้งนี้ลองมาดูกันค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
คุณหิมาลัยนั่งสาวก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างใน
<laughs> ค่ะ
ใครที่ไม่ชมถ่ายทอดสดของเราวันนี้นี่เสียดายเลย
ค่ะดูซินะคะว่าวันนี้
จะพาชูวิทย์
มีวัตถุประสงค์อะไรบ้างที่จะมาพบกับนายกลุงตู่นะคะเห็นคนมุงอยู่นะคะ
มองยังไง
กำลังเดินมานะคะ
มาแล้วครับ
เดินมาฝั่งนู้นแล้วนะคะ
กล้องตรงนี้
พี่พงษ์ไปเลย ค่ะเดี๋ยวไปต่อที่พี่ปองนะคะเพื่อจะไปพบกับคุณชูวิทย์ไปถามไถ่นะคะว่ามาทำอะไร
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ไปรอนายกไม่ไหวค่ะมาเองเลยค่ะ กล้องก็หันหน้าจากนายกมาที่ชูวิทย์แล้วสวัสดีคุณชูวิทย์พี่ชูวิทย์สวัสดี สวัสดีพี่ชูวิทย์สวัสดี
นึกว่า สวัสดีสวัสดี
วันนี้มาทำอะไรวันนี้มาทำอะไรคะ
อ้าวผมไปกินมาแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
รู้แล้วแล้วมาทำอะไรอ่ะ
อ้าวจะมาหานายกไงนี่บ้านผม
มานายกเรื่องอะไร
นี่บ้านผมอยู่นี่ผมหาเสียงนี่อยู่แล้ว
รู้ แล้วมาหาเรื่องอะไรจะมาคุยกับเขาเรื่องอะไร
เอาผมไม่บอกหรอกผมว่าจะคุยกับท่านน่ะ
มาคุยกับนายกเรื่องอะไรบอกในหน้าบอกในหน้า
อยู่กับท่านน่ะ
บอกนิดจะมาคนดี
แล้วท่านอยู่ไหน
ชูวิทย์บอกหน่อยอยู่ในนี้ร้านยูลูกชิ้นปลาร้านยูร้านยู
ไหนร้าน
อยู่ข้างใน อย่าเพิ่งเข้าไปกินข้าวก่อนเดียว พี่จะมาพูดเรื่องอะไร พี่จะมาพูดเรื่องอะไร กลวย ชูวิทย์มาชูวิทย์มานายกมาแล้วค่ะท่านผู้ชมคะนายกออกมาแล้วค่ะนายกออกไปแล้วเลี้ยวออกไปแล้วเลี้ยวออกไปแล้วค่ะ นายกเลี้ยวออกไปแล้วไปนู่นแล้วค่ะนายกไปนู่นแล้วชูวิทย์อยู่ข้างหลัง นายกไปข้างหน้าค่ะ ตอนนี้นักข่าวแตกออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งวิ่งตามนายกอีกฝ่ายหนึ่งตามชูวิทย์ นายกไปแล้วค่ะ นายกย้อนกลับมาที่สีทองพาณิชย์ค่ะ นักข่าวแตกออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งเกาะติดชูวิทย์อีกฝ่ายหนึ่งตามนายกรัฐมนตรีมา นายกกลับมาแล้วค่ะกลับมาทางเดิม รับประทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็เดินออกมาเลย โอ้ตายแล้ว ตอนนี้มันอลหม่านมากเลยค่ะคนขายก็ขายคนกินก็กินคนเที่ยวก็เที่ยวรถลาก็แน่นขนาดชูวิทย์ก็มานายกก็จะไปนักข่าวก็วิ่งตาม เอาวิ่งพวกเรา ไปดักเลย รถติดไปหมด โอ้ เหนื่อยเหนื่อยมาก ท่านนายกคะชูวิทย์มา แต่นายกบอกว่าให้เข้าไป ปล่อยเข้าไป คนละงานท่านนายกบอกคนละงาน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันไม่ใช่เวลาครับ
ไม่ใช่เวลา
เรามาทำหน้าที่เรา
การที่ชูวิทย์มาแบบนี้มันทำให้เสียบรรยากาศในการหาเสียงไหมคะท่านนายก
ก็ทำหน้าที่ของเขา ก็ผมไม่ได้เจอเขานี่
ร้านนี้สนุก
ไม่มา
ใช่ เซี่ยงไฮ้แมนชั่นบาร์
22 22 ระวังหัวค่ะ
จะกลับเลยหรือเดินต่อคะท่านนายก กลับเลยเหรอะคะค่ะ เหนื่อยเหรอเหนื่อยเพราะว่าชูวิทย์มา
มา มาเช้าเรา
ปา
มาเช้าก็ไปทำงานโน่นนี่มาแล้วก็มาบ่ายเย็น
อ๋อ อ๋อ
อากาศมันร้อนเลยนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
นะคะทุกท่าน
จงลีจงลีจงลี
สร้างชาติวันที่12ค่ะ ระวังรถนะคะ พี่อาสาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รถอยู่ขวาแล้ว ไม่ได้มีอะไรนะเพียงแต่ว่าวันนี้เรามาทำกิจกรรมของพรรคของเราก็ไม่ควรจะอะไรกับใครอะ
ค่ะ ค่ะ
มาคนละเรื่องกัน
เจอคุณชูวิทย์เหรอคะหรือว่า
ต้นนะครับคนละเรื่องกัน
ค่ะ ค่ะ รถอยู่ขวาค่ะท่านนายกรถอยู่ขวา
เข้าซอยเซเว่นมาเลยครับ
ท่านนายก
ท่านครับยืนรอนี่ก็ได้ครับ ยืนรอนี่ก็ได้ครับเดี๋ยวรถมา สวัสดีครับมาเชิญเลยครับ
ลงมาจากรถเลย
สวัสดีครับ
เฮ้ยน้องฉันไม่เห็น
มาจากไหน ฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะล้ม เข็ม